สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูนงเยาว์ทองขาววิชาภาษาไทยในวันนี้เรายังคงเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรไทยกันอยู่นะคะนักเรียนพร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันได้เลยค่ะ ตัวอักษรไทยที่นักเรียนเคยได้เรียนมานะคะจะประกอบไปด้วยสระในภาษาไทยวรรณยุกต์ไทยพยัญชนะไทยและตัวเลขไทย ซึ่งก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพยัญชนะไทยไปแล้วมีทั้งหมดอักษรสามหมู่อักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำส่วนในวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขไทยกันนะคะ ตัวเลขไทยมีทั้งหมดสิบตัวดังนี้นะคะ ศูนย์ ซึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่ง สอง มีค่าเท่ากับสอง สาม มีค่าเท่ากับสาม สี่ มีค่าเท่ากับสี่ ห้า มีค่าเท่ากับห้า หก มีค่าเท่ากับหก เจ็ด มีค่าเท่ากับเจ็ด แปด มีค่าเท่ากับแปด และเก้า มีค่าเท่ากับเก้า เดี๋ยวเรามาดูการนับจำนวนที่เขียนแสดงเป็นตัวเลขไทยกันนะคะ ปากกาสี่ด้าม ส้มแปดผล กระเป๋าสองใบ ม้าสามตัว ธนบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ธนบัตรหกร้อยสามสิบบาท แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดการเขียนจำนวนแสดงเป็นตัวเลขไทยกันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยไปหน้าสิบสามนะคะดูในข้อที่สี่นะคะ ในข้อที่สี่จะมีรูปของธนบัตรและเงินเหรียญนักเรียนจะต้องรวมจำนวนเงินให้ได้ก่อนแล้วเขียนบอกจำนวนของธนบัตรหรือเงินเหรียญแต่ละข้อนะคะแล้วเขียนลงมาเป็นตัวเลขไทยส่งคุณครูมานะคะ และสำหรับตัวชี้วัดของเรื่องตัวเลขไทยนะคะถ้านักเรียนบอกแล้วเขียนตัวเลขไทยถูกต้องแสดงว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องนี้นะคะ และ เป็นไงคะนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขไทยไปแล้วคุณครูคิดว่านักเรียนคงมีความรู้มากขึ้นนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วส่งมาทางไลน์ให้กับคุณครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ